เรื่องที่ผมเคยประกาศไว้ว่าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวทีดีเบตหาเสียง พอมีข่าวว่าเราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐเนี่ยเราไปมีประเด็น
ค่ะ
งั้นต้องประกาศชัดครับในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค วันนี้เองภารกิจตรงนั้นก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ กรรมการบริหารมีมติเห็นชอบตามที่มอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคล ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ภารกิจนั้นสำเร็จแล้วผมก็ ขออนุญาตนำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังกับพี่น้องประชาชนว่าผม นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วครับ ขอ ทำตามที่เคยประกาศไว้ เป็นสัจจะที่ผมได้ลั่นวาจาเอาไว้ และผมก็ขออนุญาตประกาศ ณ ตรงนี้ว่า ผมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่ผมได้ประกาศเอาไว้ณ บัดนี้ เหตุผลความจำเป็น ที่ผมต้องมาประกาศวันนี้ล่วงเวลาไว้นะครับ เป็นเหตุผลความจำเป็นของการจัดตั้ง รัฐบาล การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษ เป็นสถานการณ์พิเศษที่พรรคเพื่อไทยเองนะครับ มีความจำเป็นจากกรรมการบริหารพรรคจากสมาชิกพรรค ส่วนใหญ่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยต้องดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เมื่อมีมติเป็นอย่างนั้นแล้ว และผลการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เราเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้วในที่ประชุมรัฐสภา ผมก็ถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอประกาศลาออกณบัดนี้ครับ วันที่ผมเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ภารกิจของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยต้องเป็นสถาบันการเมืองของพี่น้องประชาชน ผมก็พยายามทำในมุมนั้นให้ดีที่สุด โดยเฉพาะช่วงวิกฤตนะครับ เรื่องของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง พวกเราทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็ง ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แม้ผลการเลือกตั้งจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังคาดการณ์นะครับ แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มาก หลังเลือกตั้ง ก็ยิ่งทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเองเนี่ยมีความผูกพัน มีความรักนะครับ มีความยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทย และเห็นผู้คนที่ทำงานอยู่พรรคนี้เนี่ยมีความทุ่มเทเสียสละ และผมกล้าที่จะกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผ่านมายังพี่น้องประชาชนนะครับว่าเขาทุ่มเทเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้าง วาทกรรม ข้อโจมตีหรือข้อที่เห็นแย้งต่างๆเนี่ย เราล้วนแต่เห็นว่าเป็นมิติหนึ่งในทางการเมือง แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจของพวกเรานะครับ ประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเป้าหมายหลัก ผมเองก็ได้รับในสิ่งนี้และก็พยายามทำนะครับ และพร้อมที่จะต้องรับผิดชอบใน เรื่องที่ตัวเองได้ประกาศไว้ โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาคำพูด อันนี้ผมเองก็ต้องทำ ผมก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับที่เป็น เสียงสะท้อน ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่บอกกล่าวเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ถามว่ารู้สึกมุมอื่นๆหรือไม่ ไม่มีความรู้สึกที่จะเสียใจหรือโกรธเคืองหรือต่างๆไม่มีครับ เพราะว่าผมถือเป็นหน้าที่ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อความเป็นสถาบันการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ